วันนี้มีงานล่ามด่วน ทีเจกำลังไปที่ต้องการล่าม
ผู้โดยสารโปรดทราบ ไม่ยืน
ไปที่โรงแรมอยู่ตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสา
เตรียมไปนั่งมอไซค์ มีงานล่ามด่วนก็รีบเรียนแล้วรีบออกเดินทางเลยครับหัวข้อการแปลคือเรื่องเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยกำลังเพิ่มขึ้นและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายังมีไม่พอเท่าไหร่ โดยเฉพาะนอกจากกรุงเทพเมืองอื่นๆ ยังมีความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าน้อยอยู่ หนึ่งในเหตุผลคือสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่เพียงพอ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้จะถึงที่นัดแล้ว วันนี้เป็นวันแรกนั่งทานอาหารแบบสบายๆกับเจ้าหน้าที่ ขอบคุณครับ เพิ่งเสร็จการประชุมในบรรยากาศดีแต่ฝนตกหนักมาก ตกบนบันไดเปียก ข้อเท้าและสะโพกเจ็บมากเลย พรุ่งนี้ต้องไปอีกนะ ฝนตกไม่หยุดเลย ตัดสินใจว่าเดินไปแทน ประชุมในบรรยากาศดีแต่ยังรู้สึกขาดอะไรอยู่มาก วันต่อไป ไปอีกอยู่ แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าโรงแรม กำลังไปหน่วยงานรัฐบาลเพื่อคุยกันลึกๆ เจ้าหน้าที่ต้อนรับเราอย่างอบอุ่น คนที่เราทำงานด้วยกันชวนทานข้าวด้วยกันดีใจมาก เมนูเป็นหมูสามชั้นเกาหลี กิมจิก็มีสองแบบ ถ้าหั่นหนาๆ อร่อยที่สุด ดื่มโซจูน้อย แต่กินหมูสามชั้นเยอะ ไปกันถึงรอบที่สองด้วย ทานข้าวอร่อยดี แต่ยังรู้สึกต้องเรียนเพิ่ม ใครนะ
ชิดลม